รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถบ้านแท้ๆนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ ภาษีหกแปดนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส น็อตไม่เคยแกะ สีสันดูสวยดูดีนะคะ ภายในสะอาดกว้างขวางเลยทีเดียว ตัดลายไม้ด้วยนะคะ เบาะหลังพับได้ มีม่านหลังค่ะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนิ่มนวลนะคะ แอร์เย็นค่ะ มีแอร์แบ็กสองใบ มี เอ บี เอส นะคะ สภาพแบบพร้อมใช้งานนะคะ ราคาถูกๆคุ้มๆค่ะ แค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาถูกและยังสามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ เพราะค่าน้ำมันกับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องดีน้ำไม่ดันความร้อนปกตินะคะ ช่วงล่างไม่มีดัง แอร์มีเย็นนะคะ วิ่งได้สบาย ยางใหม่ปียี่สิบสอง ดอกหนาๆแน่นๆ บอดี้ไม่มีชน น็อตไม่เคยแกะค่ะ ปั๊มโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะคะ สีมีริ้วรอยบ้างค่ะ รถอายุหลายปีแล้วนะคะ ภายในยังสวยสมบูรณ์ดีค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ไฟหน้ามีระบบเปิดออโต้ มีไฟตัดหมอก มีเซ็นทรัลล็อกค่ะ ยางอะไหล่อยู่ครบ ภาษีหกแปด เอกสารชุดโอนมีพร้อมนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท เงินสด รถอยู่รังสิตคลองสาม ธัญบุรี สนใจโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้นะคะ เพื่อความสะดวก ในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ